คุณฟ้ามาแบบรวดเร็วทันใจเลย
โหงานไวงานไว อ่ะของานไวของานไวครับมา
มามามา ขอจอขอใจมาด้วยนะครับทุกคนขอจอขอใจมาให้กำลังใจพ่อค้าด้วย
สี่ สอง
หนึ่ง
อ่านี่ ลูกนี้น้อยๆแบบกำลังพอทาน
อร่อยบอกว่าอร่อย
สามโลหนึ่งครับ สามโลหนึ่งเก้าหกเจ็ดเอาไปเก้าห้าศูนย์ครับ
เก้าหกเจ็ดครับ เก้าห้าศูนย์ครับเก้าห้าศูนย์
แล้วสวยด้วยนะสวยมาก เก้าห้าศูนย์ครับนี่
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์นะครับเก้าห้าศูนย์
อ่าพี่พี่เอครับ
พี่เอครับพี่เออ่ะพี่เอเตรียมเลยนะครับพี่เอ
อ่าไปเลือกลูกได้
ห้าวินะครับพี่เอห้าวินะ
พัดลม
อะไรอ่ะ
พัดลมลูก ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ไป
พัดลมแขวนอ่ะ
อู้ลูกนี้ใหญ่ๆนะครับลูกนี้ใหญ่ๆมา สามกิโลแปดครับ
หนึ่งหนึ่งหกสามครับ
หนึ่งหนึ่งหกสามเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับผมเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ไปเลย
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับ พิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเร็ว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 
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เลยครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เท่าเท่านั้น
พี่พี่ปลดใช่ไหมครับพี่ปลดนะ
พี่ปลดเหรอ
พี่ปลดพี่ปลด
จะปลดเราปะเนี่ย
พี่ปลดพี่ปลด
พี่ปลดพี่ปลดครับห้าวินะครับพี่ปลด
พี่ปลดครับห้าวิครับ
เออคุณปลดนะครับคุณปลดนะ
มา
คุณปลดห้าวินะครับคุณปลดนะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
อ่าไป อ่าเอาไปสองลูกครับนี่
โอ้สวยมากเลย
นี่
ฮะ
ค่ะ
สวยมากเลยครับสวยมาก
เห็นอยู่นะ
อ่าเอาไปครับอันนี้ห้ากิโลแปดครับ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าโลแปด
ห้าโลแปดหนึ่งเจ็ดสองสามครับ
หนึ่งเจ็ดสองสามเอาไปหนึ่งหก หนึ่งหกแปดศูนย์ครับ
หนึ่งหกแปดศูนย์หนึ่งหกแปดศูนย์รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
ขอรื้อระบบแป๊บหนึ่งนะครับ
หนึ่งหกแปดศูนย์ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะพี่นะเร็ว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 
หนึ่งหกแปดศูนย์นะครับ
สองลูกสวยๆนะพี่นะหนึ่งหกแปดศูนย์เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับหนึ่งหกแปดศูนย์เอาไปเลย
มีไหมมีไหมมีไหม
หนึ่งหกแปดศูนย์นะครับจากเท่าไหร่นะครับ
จากหนึ่งเจ็ดสองสามครับ
จากหนึ่งเจ็ดสองสามเอาไปหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับหนึ่งหกแปดศูนย์สองลูกนะครับสองลูก
เออ
สองลูกกำลังทานเลยนะสองลูกนี้นะครับ ใหญ่นะพอดีเลย รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
รับ เออ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นครับพี่ งานเร็วหน่อยนะ
คนขายคนนี้คนใหม่หรือคะ
ใช่ค่ะเพิ่งมาสมัครงานเมื่อเย็นจ้ะพี่
เพิ่งซื้อนะครับ
อ่าพี่ไบค์ครับ
พี่อะไรนะครับโอเคพี่ไบร์ทนะครับพี่ไบร์ท
พี่ไบค์
เพิ่งมาวันนี้วันแรกครับเพิ่งได้งานวันนี้วันแรกมาเมื่อวานไม่ได้ครับเพราะว่า
พี่วันชัย
สอบไม่ผ่าน
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ไปครับนี่อุ้ยลูกนี้ใหญ่มาก ใครได้ลูกนี้ไปอุ้ยคุ้มมากจริงๆผมไม่รู้จะบอกยังไงละ สี่โลครึ่งครับ
สี่โลครึ่งนะครับหนึ่งสามห้าเก้า
อะไรครับ
หนึ่งสามห้าเก้าครับ
เอาไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์พอ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
เออเอาไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์พอเท่านี้เลย
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
แล้วดูลูกนะโอ้โหอุ้ยพี่จอร์ดพี่อุ้ยอย่างคุ้มเลย
พี่จอร์ดครับ พี่จอร์ดพี่จอร์ดพี่จอร์ด
จริงๆพี่จอร์ดพี่ลูกนี้สวยรับ
พี่จอร์ดครับห้าวิครับมา
ประกัน พี่จอร์ดพี่จอร์ดครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมากันด้วยนะจ๊ะ
พี่จอร์ดห้าวินะครับพี่จอร์ดมาเลยครับผม
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ลูกเดียวนะครับ
เราจะให้เวลาในการแคปห้าวินะพี่ต้องเร็วกันหน่อยนะครับเวลาผมผ่านชื่อใครแล้วนะ
นี่นะครับ มา เริ่มไปเลย สามกิโลแปดครับ โอ้โหลูกสวยมาก
หนึ่งหนึ่งหกสามครับ
หนึ่งหนึ่งหกสามไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พอเออเลขกลมๆ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่นิกกี้ครับ
โอ้โหคุณนิกกี้นะครับคุณนิกกี้มาเลยคุณนิกกี้
พี่นิกกี้พี่นิกกี้พี่นิกกี้ห้าวิครับ
คุณนิกกี้ห้าวินะครับ
โอ้ยคนละอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ห้าวิครับมา
พี่ตาระวัง
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
โอเค อะไรนะครับตัดเกรดเหรอครับ
คัดเกรดเลยครับ
คัดเกรดค่ะคัดเกรด
อ๋อ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ทุเรียนเป็นเกรดส่งออกนะพี่นะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็ทางเราก็รับประกันเนื้อด้วยนะ
ใช่ครับเป็นเกรดส่งออกครับผม เกรดสี่ไปเลย
มา
สามกิโลแปดครับสามกิโลแปด
มาตรฐานเกรดส่งออกนะจ๊ะ
หนึ่งหนึ่งหกสาม
หนึ่งหนึ่งหกสามไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมเลยครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เออรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับเร็ว
อ่า ไม่แล้วครับเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
ขอชื่อเล่นด้วยครับ
อย่าลืมใส่พิมพ์ชื่อตามด้วยชื่อ
อ่าพี่ไอครับ
พี่ไอซ์ครับพี่ไอซ์มาเร็วพี่ไอซ์อย่าลืมนะครับพิมพ์ชื่อตามด้วยรับโอ้พิมพ์รับตามด้วยชื่อมานะครับ
เอ อ ได้ครับสองอย่าง
ได้หมดค่ะ
เออ
นี้ยังไงก็ได้ครับเออ
อ่ะได้หมดเหรอได้หมดเหรอ
ขอให้มีสอง
รับ
โอเคไป
อย่างนี้นะจ๊ะห้า
สี่
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
มา อ่ะ เย้มาเลยมา
อันนี้ขายเร็ว
กลัวกลัวเดี๋ยวบินอีก สามโลสี่ครับสามโลสี่
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งครับ
ค่าไหร่นะครับ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
มามาเร็ว
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
พี่ไลท์ครับ
พี่อะไรนะครับ
พี่ไลท์
โอเคพี่ไลท์ครับพี่ไลท์
เออ พี่ไลท์หรือพี่ไลท์เออ
พี่ไลท์ห้าวินะครับพี่ไลท์ห้าวินะ
เราให้เวลาแคปห้าวินะพี่นะมา
อ่าพี่ไลท์ห้าวินะครับ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
เออ อ่ะเอาไปสองลูกครับเอาไปสองลูกมา อะไรนะครับ
คือเราจะให้เวลาในการแคปนะไม่ใช่คือ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ผมบอกว่าพี่ไลท์ห้าวิไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่อย่าเข้าใจผิดนะ
ห้าโลแปดครับ ห้าโลแปด
ห้าโลแปดหนึ่งเจ็ดสองสามครับ
หนึ่งเจ็ดสองสามเอาไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์วันนี้ร้อนเลย
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ
ร้อน
สองลูกนะสองลูกนะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับเออ
ใช่ครับอันนี้พาราพร้อมส่งเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่แล้วครับเป็นพลาพร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมเดินทางครับ
มา
มาเลยครับมาเลย
เท่าไหร่นะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เออ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์
มีไหมมีไหม
ใช่ครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ พร้อมเดินทางแล้วครับผม
พร้อมเดินทางครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่ะถ้าไม่พอใจนะผมให้เอาไปเลยหนึ่งหกแปดศูนย์อ่ะ
เออหนึ่งหกแปดศูนย์เอา
หนึ่งหกแปดศูนย์เอาไปเลย
ลดไปอีก
ลดอีกลดอีก
เอาอีกไหม
ร้านจะอยู่เฉยมึงเอา
อ่าหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับหนึ่งหกแปดศูนย์
อ่า
พอใจไหมครับพอใจไหม
หนึ่งหกแปดศูนย์หนึ่งหกแปดศูนย์
เฮ้ยหนึ่งหกแปดศูนย์เลยนะ
ลดอีกแล้วนะรับ
เราไม่ได้ไป
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ
สุกหรือดิบครับจะไปสุกที่ลูกค้านะครับจะไปสุกที่ลูกค้า
อ่าทุเรียนเป็นทุเรียนแก่นะเออทุเรียนเป็นทุเรียนแก่จะไปสุกที่
<laughs> มา
ใครอยากได้หนึ่งลูกเอาเดี๋ยวขายก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยว
ลูกค้าครับ
โอเค
เดี๋ยวไปไปฉีดแมลงแป๊บนึง แป๊บเดียวสิบนาทีเดี๋ยวมา
<laughs>
อ่ะขายก่อนดิเออ
อ่ามาเร็วทุกคนมาเร็ว
มีไหมครับมีไหมครับหนึ่งหกแปดศูนย์เท่านั้นนะหนึ่งลูก
มีไหม
อ่ะพิมพ์รับนะคะใส่ชื่อ
สวยๆ
หนึ่ง
เล่นมาเลยค่ะ
หนึ่งหกแปดศูนย์นะครับหนึ่งหกแปดศูนย์
พี่ตุ๊กตาครับ
เอ้ย
แล้วล่ะได้อยู่
แหมเออาไปฉีดแมลงตลอดเลยเนี่ยโอ้ย
แม่แม่ ไม่ได้ไม่ได้ไปดูส่องนาน
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
อ่ะไปครับ
ไปกินแมลงสามชั่วโมง
เอาแต่ไปฉีดแมลงเอาฉีดเอาช็อตเทลมาฉีดได้มีไหม
เออ หุยลูกนี้สวยลูกนี้สวย
เอาเนี่ยนะ พอฟอร์ด
นี่ครับ
พี่ขอซอฟเทลหน่อยเนี่ย พี่จะฉีดนี่นะ
อ๋อจะ สามกิโลสามครับ
สามกิโลสามนะครับหนึ่งศูนย์สองสามครับ
หนึ่งศูนย์สองสามเอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พออุ้ยลูกสวยมากเลยอะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะหนึ่งลูกสวยๆครับพี่มาเร็ว
ทุกคนวันนี้ผมลดเยอะแล้ว จริงๆ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
เออ หนึ่งใบเทาครับหนึ่งใบเทาเท่านั้นนะพี่เร็ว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 
หนึ่งใบเทานะครับหนึ่งใบเทาเท่านั้น มามาแล้ว เดี๋ยวผมต้องเนี่ยไปฉีดแมลงต่อเนี่ย
อะแยะอะแยะอะแยะ อะแยะอะแยะ
มาแล้วมาแล้ว พี่แพรรี่อยู่ก่อนฟอร์ดไม่มั่นใจเลย
ต้องหัดทำตัวเองตัวเองบ้างสิจะมาเป็น
อ่า
ผู้บริหารนะจะไม่ เออที่ขายหมูขายเสื้อนี่ยืนได้เป็นสามสี่ชั่วโมง
เออ
ที่ช่วยแฟนนี่สิบนาทีจะไม่ไหว
กลัวไงเอาทุกคนมาเร็วๆเนี่ยโดนวีนแล้วเร็ว
หนึ่งใบเท้าจ้ะหนึ่งใบเท้า
อ่า หนึ่งใบเทาเองมา
หนึ่งใบเทาครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นพี่เร็ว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 
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยเนี่ยมันสวยมากเลยเนี่ย
สวยนะ
สวยมากเลยนะเนี่ย
ลูกกลมๆ
ใช่อันนี้ก็รวมเป็นรหัสแต่งด้วยเนี่ยทุกคนมันจะได้ครบเร็วๆจะได้รีบแต่งรีบอะไรเออ มาเร็วมาเร็ว
อยากแต่ง
รหัสแต่งได้เท่าไหร่แล้วนะ รวมหมดอ่ะ
เอ้ยสองพันกว่าแล้วเนี่ยทุกคนเอฟอันนี้หมดได้แต่งเลย
เนอ
อันนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งใบเทานะครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับเออ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับผมมา
มีไหมมีไหมรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
ทุเรียนหมอนทองครับทุเรียนหมอนทอง รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
หนึ่งใบเท้าจ้าสวยๆใช่ไหม
มาเร็วมาแล้ว ให้หน่อยนะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับโอ้
เอาหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยพร้อมเดินทางแล้ว
แล้วเธอไปปักหมุดทำไมเดี๋ยวบอสก็ด่า
ปรับผิด
อะไรเนี่ยอยากดมถั่วดำ
เออเออ
เรียกพ่อมึงมาเลย
หายใจเข้าพูดหายใจออกโทผมไม่เล่นกับคนไร้สาระอะไรแบบ
อืม
เอ
นี้เราไม่ชอบ
โอ้ทำไมพูดแบบนิ่งๆจะเจ็บจังเลยอ่ะ
อืม
อืม
มีคนเอาไหมครับ
มีไหมจ้าพี่จ๋าหนึ่งใบเทาเท่านั้นนะจ๊ะ
แล้วคนดูตั้งสี่พันเจ็ดมีเดี๋ยวต้องมีสอง
รับพิมพ์รับพร้อม
มี
ลูกไหมอะไรไหม
ชื่อเล่นเลยจ้ะ
ผมว่าต้องมี
ผมจะ
สอง
อ่าลูก
กดบล็อก
ลูกไหมอะไรไหม
นี้หนึ่งใบเทาครับเอาไปเลยหนึ่งใบเทา
มีไหมมีไหม
ผมว่าต้องมีแหละสักคนหนึ่งอ่
พี่จุกครับ
พี่โจ
าเห็นไหมล่ะพี่จุกแกน่ารักเด้อ
บางทีเน็ตไม่เสถียรมันจะหายไปแป๊บหนึ่ง
ใช่ไหมเฮ้ยน่ารักน่ารัก
ยังไงก็ขาเชือกแก้ว
ขอบคุณครับ
อ่ะห้าวิครับพี่จุกมา
สิบนาทีกลับมาให้หมดไปสามตะกร้านะเดี๋ยวที่เหลือขายเอง
อ่าได้เดี๋ยวสามตะกร้าทุกคนช่วยกันสามตะกร้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดจะไปฉีดแมลง
สี่ สอง
เด็กมันย้อน
ฉีดแมลงอะไรตอนนี้
เชื่อแล้วว่าหายแล้ว เอาไปแล้วเขาต้องฉีดตอนคืนมันเชื่อแล้วว่าหายแล้ว
เอาเหรอ สี่โลครับสี่โล
สี่โลหนึ่งสองหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งสองหนึ่งเก้าเอาไปหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ครับ
เอาหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ไป
อ่าเอาไป
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ครับ มีคนบอกว่าแพรรี่เออ
พี่แนนครับ
นี่ทุกคนเอ้ย
มีคนบอกว่าแพรรี่ลดน้อย
วันนี้แฟนเข้าไลฟ์นะคะเธอ
พี่แนนพี่แนน
แต่โปรรหัสแต่งยังมีไหมโปรรหัสแต่ง
มีมี
สองลูกเหมือนเดิมนะ
ครับ
พิมพ์แต่งใต้ใต้คลิปนี้ได้ไหม
พิมพ์แต่งใต้คลิปนี้ได้เลย
อ่าพิมพ์แต่งใต้คลิปนี้นะคะแต่ถ้าใครอยากไป
ห้า
F ไปไลฟ์ก็
สี่
สาม
เข้าใน TikTok ได้เลยนะคะเข้า
สอง
TikTok ได้เลย
ดีใจมากจะได้ใส่ชุดเจ้าสาวแล้วเว้ย
แต่ว่าโปรรหัส แต่โปรรหัสแต่งดีกว่า
เฮ้ยเอาดี
โปรรหัสแต่งที่ได้ทุเรียนหมอนทองแบบพรีเมียมอย่างเงี้ยเธอ
เอาดีๆ อ่าทุกคนนี่
เป็นแบบ เอ บี ไซส์ส่งออกแบบนี้นะครับ
อุ้ยสวยว่ะ
แบบนี้สองลูกน้ำหนักห้ากิโลสาม
สามกิโลเจ็ดครับ
เอ่อห้ากิโลสามถึงห้ากิโลครึ่งนะครับโทษที
สามโลเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามห้าครับ
อันนี้เอาเอาบรรยากาศหลังไลฟ์มาฝากนะคะนี่บรรยากาศหลัง
หนึ่งหนึ่งสามห้าเอาไปหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
ไลฟ์ค่ะคุณ ตอนนี้ให้แฟนเขาเข้าแป๊บนึงเดี๋ยวดิฉันจะไปเข้าต่อนะคะเออให้แฟนเขาขายบ้างอะไรบ้าง
หนึ่งศูนย์เก้า
อ่ะใคร
หนึ่ง
ศูนย์ครับ
สนใจ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์
ทุเรียนหมอนทองแพรรี่โปรรหัสแต่งนะคะได้หมอนทองสองลูกสามกิโล
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ ทุเรียนแพรรี่เลิศจริงจริงครับ
สามถึงสามกิโลเอ้ย
พูดจริง
ห้ากิโลใช่ไหมห้ากิโลสามนะครับขอโทษที
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
ห้ากิโลสามถึงห้ากิโล
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์มาลูกนี้เลยหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์นะครับ
อ่า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
เออรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว ดูแป๊บเดียว
อ่ะเร็ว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 
มาเร็วมาเร็วทุกคนขอขอสามตะกร้าพอผมขอแค่สามตะกร้าพอ
ๆอยู่แล้วเร็วเดี๋ยวเราจะ
เออเออเดี๋ยวลดไปเลยลดไปเลย
รถกระจายเลย
ภูใหญ่คุ้มค่ามากจริงๆพี่อ่ะหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์พี่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับมาช่วยกันหน่อยผมขอนิดนึง
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะเออ
เดี๋ยวเร็วสิบนาทีแล้วเราจะรถกระจาย
please
พี่เล็กครับ
โอเคครับได้ได้ได้มา โอเคครับพี่เล็ก
พี่เล็กครับ
ดีใจมาก
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กห้าวิครับมา
พี่เล็กพี่เล็กครับพี่เล็กห้าวินะ
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สองหนึ่งโอเคไป อ่ะเอาไปเลยลูกนี้ ไม่สวย ตีกลับเลย สามโลเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งสามห้าครับ
หนึ่งหนึ่งสามห้าเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พอ
หนึ่ง
เอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเร็ว
ใช่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ลูกนี้สวยมากจริงๆนี่ดูเลยสวย
หลายภูนะฮะ
หลายภูครับหลายภู สวยจริง
พี่ต่อครับ
หนึ่งหนึ่งพี่อะไรนะครับ
พี่ต่อ
โอเคคุณต่อน่ารักมาก
มีเวลมีเวล
<laughs> อะไรนะ
มีเวล
อะไรเวลคืออะไรอ่ะ
ข้างหน้าไง
ห้า
อ๋อ
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
เอานี่ใครอยากได้แบบ พอดีพอดีนะครับ
โอ้ยโกมมาก
กลมดิกเลย นี่แหละใครอยากกินเนี่ยต้องกินลูกนี้เลยสามกิโลเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งสามห้า
หนึ่งหนึ่งสามห้าเอาไปหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับ
เอาไปเลยหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์จากหนึ่งหนึ่งสามห้าเอาไปหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับ
พี่ พี่เจี๊ยบครับ
พี่เจี๊ยบครับโอเคคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบเอาสองลูกใหญ่ขาได้เลยครับเดี๋ยวลูกต่อเดี๋ยวต่อไปเลยนะครับพี่อะไรนะ
เออ ได้ครับได้
อ่าพี่ตุ๊กกี้เดี๋ยวเตรียมเลยนะครับ
อันนี้พี่เจี๊ยบห้าวิครับ
ห้า
พี่เจี๊ยบ
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
โอ้ยเขาบอกว่าฟอร์ดรถน้อยโอ้ย
โมโห
เยอะนะ
แจ็ค
อ้าวสองลูกนี้เอาไปสองร้อยโอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยหยอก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 นะ
ไม่ใช่ยัง นี่ไงพี่ที่ขอเมื่อกี้ใช่ไหมครับสองลูกนี้ ทุเรียนแฝดนะครับ
เออ
หกกิโลเจ็ดครับ
หกกิโลเจ็ดนะจ๊ะ
โอ้ชอบ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าเอาไป หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ครับมาเอาไปเลย
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ โอเคครับ
อ่าไม่เอาแบบแฟดนะอ่ะสมมติอันนี้ใครจะรับพิมพ์รับมาได้เลยนะ
อ่ะไม่เอาแบบแฝด ไม่เอาแบบแฝดก็ได้
คนอื่นไง
เอาเหรอ
เออ พี่จ๋าใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
เออรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะพี่
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะครับลูกแฝด
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะพี่นะเร็ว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 
สวัสดีครับพี่โม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับพร้อมเดินทาง
มีใครรับไหมครับพี่
เออเขาบอกว่าเลือกเนื้อได้ไหมเออเนื้อดีทุกทุกลูกครับ
ใช่ครับเนื้อคือเราคัดมาหมดแล้วนะพี่นะพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับหรือถ้าไปถึงลูกค้าไม่ดียังไงเราพร้อมรับประกันเคลมแน่นอนครั่บไม่ต้องห่วงเลยครับพี่
ใช่ เราเราผมคัดมาแล้วครับ ใช อ่ามีใครรับลูกแฝดนี้ไหมครับมีใครรับไหมลูกแฝดนี้
มีไหมมีไหม
อ่าเดี๋ยวลดให้เออเดี๋ยวอันนี้ให้เดี๋ยวให้อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเอาไปหนึ่งแปดแปดศูนย์นะ
หนึ่งแปดแปดศูนย์ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับเออหนึ่งแปดแปดศูนย์นะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะมันมา
เอาไปหนึ่งแปดแปดศูนย์ คุ้มแล้วนะอันนี้เยอะแล้วนะถือว่าผมลงเยอะแล้ว
มันมาอย่างนี้พี่ เออ
จริงๆครับ
แฟดแฟดเลยครับแฟดแฟดเลยมีไหมมีไหม
เอาไหม จากเท่าไหร่นะครับจากเท่าไหร่นะ
จาก
จาก
เก้าเท่าไหร่
จากหนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับ
คุ้มคุ้ม จากหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเอาไปหนึ่งแปดแปดศูนย์ครับ
เออหนึ่งแปดแปดศูนย์ครับ
อ่าเอาไปหนึ่งแปดแปดศูนย์
หนึ่งแปดแปดศูนย์นะ
มาครับใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับสองลูกนี้แฝดนะครับเอาไปหนึ่งแปดแปดศูนย์รวมเดินทางเรียบร้อยแล้วครับ
รวมแล้วครับรวมทุกอย่างแล้วนะ
รวมเรียบร้อยแล้วนะครับรวมเดินทางเรียบร้อยแล้วมา
ห้าพันสองร้อยคนดู
อุ้ยเยอะนะเนี่ยห้าพันสองร้อยคนผมว่าต้องมีสักคนแหละที่แบบ เออใจดีเอฟไปให้แบบญาติพี่น้องทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีไหมครับมีไหมถ้า
ต้องมีแหละ
ถ้าไม่มีนะผมจะขออนุญาตให้พี่
ตั้ง ตั้งห้าพันสองร้อยคนเลย
รวม
คนเมื่อ
นะครับ
หมดแล้วจ้ารวมหมด
กี้ก่อนนะ
รวมหมดเรียบร้อยแล้วครับรวมหมดเรียบร้อยแล้ว
แล้ว ค่ะร้านนี้พร้อมถึงหน้าบ้านค่ะหนึ่งแปดแปดศูนย์ค่
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
ะ
อืม สักคนสักคนผมว่าต้องมีสักคน คนหนึ่งอ่ะขอขอเร็ว ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
เข้ามาใหม่
มีไหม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 ครับ
สองแปด
สองรูปสวยๆเลยนะ หนึ่งแปดแปดศูนย์เท่านั้นนะครับหนึ่งแปดแปดศูนย์นะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่มาเร็ว
ใช่ครับ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
หนึ่งแปดแปดศูนย์อ่ะถ้าไม่มีผมจะเปลี่ยนลูกนะถ้าไม่มีผมจะเอาลูกใหม่ให้นะ
เออ มีไหมมีไหม
ใช่ครับ
ไหมพี่พี่ที่ถามรับไหม
ถ้าไม่มีผมจะโอ้ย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 ขอหนึ่งลูกโอเคได้ครับถ้าไม่มีแฝดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาหนึ่งลูกให้ก็ได้มา
สนใจแต่โทรศัพท์อะ
อ่ะเอาไปหนึ่งลูกอวบๆไป กลมๆสามโลสองครับ
สามโลสองหนึ่งลูกนะอ่าเก้าเก้าห้าครับ
สามโลสอง เอาไปเก้าเก้าศูนย์ครับเอาไปเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์จ้าเก้าเก้าศูนย์ครับเก้าเก้าศูนย์
เอาไปเก้าเก้าศูนย์ครับ
เออรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยรับพิมพ์อะไรนะครับ
พี่ออยครับ พี่ออย
พี่ออยพี่ออยโอเคพี่ออยมาพี่ออยห้าวินะครับมางานถ้าถ้าอยากได้หนึ่งลูกเดี๋ยวผมเอาขึ้นหนึ่งลูกพอ
เออพี่ออย พี่ออยครับ เออ
โอเคจะได้ไปเร็วๆเนาะ โอเค โอเคได้ครับ
ห้า
ดูแต่โทรศัพท์สี่
ได้ครับได้ขอสองลูกได้ครับสองลูก
สอง ลืมดูขาเก้าอี้ไง
สองลูกใหญ่เนาะ เขาขอสองลูกใหญ่ๆ อันนี้ได้ไหมครับ อ่ะปักหมุนให้ผมหน่อยครับพี่
พี่ที่คอสองลูกใหญ่อ่ะพี่ตุ๊กกี้ครับ
พี่ตุ๊กกี้เออ
ใช่ไหม
นี่ผมให้สองลูกใหญ่ๆเลย
นี่ผมปักแล้วนะพี่นะรอเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอไม่มีจริงเหรอ
เนี่ย จะปวดทำไมอ่ะ
เออว่ะ <laughs> ได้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 
เอาให้พี่ตุ๊กกี้ก่อน
อ่ะแปดกิโลแปดครับแปดโลแปด
สองหกหกสองครับ
สองหกหกสองเอาไปสองหก ศูนย์ศูนย์ครับ
สองหกศูนย์ศูนย์ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
สองหกศูนย์ศูนย์ครับสองหกศูนย์ศูนย์
พี่ตุ๊กกี้รับไหมพี่ตุ๊กกี้
พี่ตุ๊กกี้ครับรับพิมพ์รับมาครับ
พี่ตุ๊กกี้ครับรับพิมพ์รับให้ผมหน่อย
อ่ารับพิมพ์รับหรือพร้อมชื่อเล่นด้วยก็ได้นะพี่นะ
เฮ้ยมาดูพ่อค้าจริงเหรอ
อ่ะพี่ตุ๊กครับโอเค
อุ้ย สองลูกออกแล้วเว้ย
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กห้าวิแคปห้าวิครับมา
ได้
ห้า
<laughs>
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ไหนครับพี่เขาบอกว่าใครใครบอกขอสามลูกมาเดี๋ยวผมจัดให้อะลูกเล็กๆน้อยๆ
นี่ใช่ปะ คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมพี่ที่ขอสามลูกไว้นะครับรอเลยนี่เราผมปักหมุดให้แล้วนะพี่รอเลยนะรอเลย
ได้ครับ
พี่เขาชื่ออะไรอ่ะชื่อฟลุ๊กเหรอ
อ่าใช่
อันนี้ก็ได้อะไม่ต้องใหญ่มาก
ขอแคปใหม่ค่ะ
อ่ะพี่สามารถแคปอันนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านได้เลยนะพี่เข้าบ้านแล้วไปแจ้งได้เลยครับว่าพี่คนไหน
ครับ
เอาเอาเอาเบอร์ขึ้นมา
ได้ได้ พี่ฟุกเหรอครับ
ใช่
อ่ะ ลองดู
ขายก่อนลองลองลอง
ถ้าเอาพี่ต้องเข้าบ้านนะ ให้ให้เขาเข้า
อ่ะลองอ่ะลอง
อ่ะมา
บ้านเขียว
เก้ากิโลครึ่งครับ
เก้ากิโลครึ่งนะ
อ่ะลองดูครับลองดู
เก้ากิโลครึ่งนะ
ครับผม
สองแปดห้าแปดค่ะ
สองแปดห้าแปดเอาไปสองเจ็ดเก้าศูนย์ครับ
โอ้สองเจ็ดเก้าศูนย์ครับเออ
อุ้ย สองเจ็ดเก้าศูนย์นะครับอ่ะใครอยากได้รับมาเลยสามลูกนี้
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจ๊ะพี่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยมีใครรับไหม
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเออ ไม่ค่อยเสถียรเลยอะ
ได้รับสินค้าแล้วอร่อยมากค่ะขอบคุณมากครับ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยอ่ะพี่ฟุกสนใจไหมพี่
พี่ต้องเข้าบ้านเขียวด้วยนะถ้าพี่รับแล้วพี่ต้องเข้าบ้านเขียวด้วยนะพี่
ราคา อ่า
อ่า
ชื่อ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับพี่
มาครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับ
พี่ที่ขอไว้ครับ สามลูกสวยๆเลยนะพี่นะ
มีไหม ถ้าไม่มีผมก็จะขายเหมือนเดิมนะ ถ้าไม่มีผมจะเอาขึ้นทีละลูก
ใช่ครับ
สนใจ
สนใจรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นจ้า
ใช่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่
ไปถึงลูกค้าพร้อมทานเลยนะครับไปถึงลูกค้าพร้อมทานเลย รับไหม
นำมีคนสนใจอยู่
มีคนสนใจอ่ะถ้าถ้าใครรับนะครับอันนี้เอาไปเลยครับสองเจ็ดเก้าศูนย์จากสอง
สองเจ็ดเก้าศูนย์เท่านั้นนะ
จากสองแปดห้าแปด
สอง จากสองแปดห้าแปดนะครับจากสองแปดห้าแปดนะครับเอาไปเลยครับสองเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ
สองเจ็ดเก้าศูนย์นะจ๊ะพี่จ๋าสองเจ็ดเก้าศูนย์พร้อมเดินทางแล้วนะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
สามลูกนี้นะครับสองเจ็ดเก้าศูนย์
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
โอ้ยพี่ผมขอชื่อเล่นหน่อยได้ไหมผม
พี่อะไรครับ
พี่วันนิดาผมขอชื่อเล่นหน่อยได้ไหมหรือผมจะให้ชื่อนี้ไปเลย
พี่ อุ้ยนี่ไงมีคนรับนี่ไง
โอ
พี่จ๋าขอชื่อเล่น
้
โอ้ยมีแต่คนรับ
หน่อย
อุ้ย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 
เนี่ยมาแล้วเนี่ย พี่หลิวพี่
หุยเยอะจังเลย
เอาให้ใครอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาให้ใครจะให้ใคร
อ่ะผมให้พี่หลิวแล้วกันคร
อ่ะพี่หลิว
ับ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกค่ะสามลูกไม่ต้องกลัวสามลูกไม่ต้องกลัว
ย ขอบคุณคร
พี่หลิวจะพี่
พี่หลิวั
บ
หลิว
จ๋าพี่หลิวแคปเลยจ้าพี่หลิว พี่หลิวจ๋าแคปนะห้าวินะห้า
อุ้ยพี่จอมพี่จอม
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
เอ
อ่ะเอาไปสองลูกสองลูก
อ
กำลังกำลังมากำลังมา
ไม่โดน
มาเลยครับมา
อยากให้โดนแล้ว
อ่านี่ครับ
นี่ค่ะมาแล้วค่ะพี่น้อยหนาค่ะ
เออ พี่สองลูกนะรอเลย
หกโลเก้าครับหกโลเก้า
หกโลเก้าครับหกโลเก้า หนึ่งเออสองศูนย์สามหนึ่งครับ
สองศูนย์สามหนึ่งเอาไปหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับเมื่อกี้พี่วันนิดาไม่ได้นะเมื่อกี้ผมให้พี่หลิวไปแล้วครับ
อุ้ยเอาไปเลยครับ ครับผมเอาไปเลยครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ
เออหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะ
อืม เออสองลูกไปหนึ่งเก้าเก้าศูนย์พี่
เออพี่การ์ตูนครับเออของเท่
อุ้ย สุดยอดสุดยอด
อุ้ยพี่นาก็อยากได้เอ้ยพี่นกก็อยากได้หนูหรือ
งานไวนะงานไวนะพี่นะพี่ครับเราให้เวลาแคป
ห้าวิครับห้าวิมา
ห้า
ห้าวิครับสี่
สาม
ห้าวิ
สอง
หนึ่ง
ขอบคุณคร
สองั
บ
อย่าลืมเข้าบ้านกันนะ
ลูกสอง เอาบ้างกันไหมนะ
ดีใจอ่ะขายของได้ หกโลหนึ่งครับหกโลหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดครับ
มีเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด
หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเอาไปหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ครับ
หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับเอาไปพี่อะไรนะครับ
พี่นกครับ
พี่นก
พี่นกเออ
พี่นกพี่นกห้าวินะครับพี่นกห้าวินะ
ห้าวิครับแคปมา
พี่นกห้าวินะ
ห้า
สี่
ครับ
สาม
สอง
หนึ่ง
คุณแพรรี่ไปไหน
เดี๋ยวมาจ้าเดี๋ยวมา
เข้าสวนครับไปฉีดแมลง
อ่ะอีกสองรูปสวยๆครับพี่
พี่ไม่เอานะไม่เอานะ
มาครับ หกกิโลเก้าครับหกกิโลเก้า
สองศูนย์สามหนึ่งครับ
สองศูนย์สามหนึ่งเหรอครับเอาไปสอง สองศูนย์สามหนึ่งเอาไปหนึ่งเก้าห้าศูนย์ครับเอ
หนึ่ง เออหนึ่งเก้าห้าศูนย์ไปเลยรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับหนึ่งเก้าห้าศูนย์สองลูกสวยๆครับ
อ อยากได้ยินน้องฟอร์ดพูดภาษาเขมร อาร์ เอฟ มาอีกห้ารหัสก่อน
พี่
เอ
พี่แพทครับ
อ
โนค่ะโน
พี่แพท
เดี๋ยวเป็น
อ๋อไม่ได้เนาะไม่ได้เนาะ
พี่แพทพี่แพท
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวเป็นประเด็นนะจ๊ะพี่จ๋า เห็นใจพวกเราด้วยนะ
ฟังภาษาไทยไปก่อนนะจ๊ะ
เออ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
มาโอเคครับ เอาไปสองลูกเล็กๆแล้วกัน
นี่สองลูกน่ารักมาแล
อ่ามีลูกกลางหนึ่งลูกเล็กหนึ่งนะครับอ่าห้ากิโลครับห้ากิโล
้ว หนึ่งสี่เก้าเก้าครับ
หนึ่งสี่เก้าเก้าเอาไปหนึ่งสี่สองศูนย์ครับ
หนึ่งสี่สองศูนย์ครับอ่ารับพิมพ์รับพี่อ้อยครับ
เจ๊ไม่อยู่ โอ้ยพี่อ้อยอย่างคุ้มเลย
เอ อ
อยู่เยอะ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 
เยอะอยู่ใช่ไหมเยอะอยู่ไหมเออ
เออได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ขอบคุณครับ อ่าเอาไปสองลูกโอ้ยสามตะกร้านี่ไม่หมดสักทีตะกร้าสุดท้ายนี่เติมใหญ่เลย
แผนกเติม
ห้าโลห้าครับ
ห้าโลห้าหนึ่งหกสามเก้าครับ
หนึ่งหกสามเก้าใช่ไหมครับหนึ่งหกสามเก้าเอาไปหนึ่งห้าเก้าศูนย์ครับ
หนึ่งห้าเก้าศูนย์ครับเออพี่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับพี่เร็ว
เออ แถมพ่อค้าได้ไหม
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นพี่พี่จ๋อมครับเออ
มีแฟนแล้วครับเออ พี่อะไรนะครับ
พี่จ๋อม
นี่แหละค่ะพี่จอมถูกต้องเพราะพี่จอมพิมพ์แต่ชื่อมานาน
พี่จ๋อม
ใช่พี่ต้องใส่ชื่อแล้วก็
แล้ว
พี่
พิมพ์รับมาหรือรับแล้วพิมพ์ใส่ชื่อมาก็ได้ครับ
ใช่ครับ ใช่ได้